จ้าของแชมป์ประเภทก7ปีซ้อน วัดใหม่สระประทุมอำเภอโชคชัย และก็รวมถึง เทียนพรรษารูปปั้นนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งเดิม จะแกะเป็นแจ็คกับโรส
ค่ะ
ซึ่งมีคุณอภิสิทธิ์กับคุณยิ่งลักษณ์และตอนหลังถูกทักท้วง สุดท้ายก็เหลือเป็นเทียนพรรษาท่านนายกนะฮะ ยืนกลางแขน
กางแขนอยู่แต่ที่คุณผู้ชมเห็นอันนี้เนี่ยที่ใส่ซูเปอร์แมนอยู่เนี่ยคุณสรยุทธ์
คือ มีคนไปถ่ายรูปเยอะก็ขอบคุณนะอาจารย์ฮะ
ก็เหมือนอยู่นะคะแล้วก็เมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างๆพี่โก้ไงพี่โกตีก็รูปร่างอ้วนท้วนสมบูรณ์น่ารักเหมือนตัวจริงเลยนะคะ
โกติคน ใช่ มีคนโทรบอกนะฮะมีคนไปแอคท่าอยู่ข้างๆเยอะทีเดียว นี่แหละฮะ
นี่ ก็ตั้งอยู่ที่ลานย่าโมนั่นแหละค่ะ
อันนี้ไม่ได้ประกวดนะฮะ ไม่ได้ประกวด
อันนี้เป็นเทียนที่ตั้งโชว์บริเวณตรงนั้นนะคะ
ถูกต้องนี่ไงนี่ไง
นี่ไงท่านนายกยิ่งลักษณ์
นี่ไงฮะไม่มีคุณวิจิตรอยู่ข้างหลังแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็ เป็นการปรับเป็นเพียงรูปนายกรัฐมนตรียืนกลางแขนอยู่บนหัวเรือเพียงคนเดียวเท่านั้น
ก็เอาคุณอภิสิทธิ์ออกไปอะค่ะ
นะ ก็จะสื่อความหมายถึงการเป็นผู้นำพาเรือ
เปรียบเสมือนพาประเทศไทยฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆให้ผ่านพ้นไปนั่นเอง
นี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะ
นี่ก็ปรับคอนเซปต์ใหม่นิดหน่อยนะคะ
อ้าว ท่านที่สนใจอยากจะไปถ่ายรูปก็เชิญได้เลยนะฮะ เชิญได้เลย
ค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเรากลับมาว่ากันต่อนะครับ 7:13 น.เรื่องเล่าเช้านี้วันเข้าพรรษาอ้อผมยังลืมไปเดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนี้ไหม
ค่ะ
กองทุนของครอบครัวข่าวสามนะครับเชิญท่านผู้ชมร่วมทำบุญ ในช่วงนี้นะฮะ จะทำบุญได้ไปจนถึงวันที่10 สิงหาคม นั่นก็คือการเชิญท่านผู้ชมร่วมบริจาคสมทบทุน
โครงการสร้างทางสร้างธรรมค่ะบัญชีธนาคารกรุงเทพสาขาอาคารมาลีนนท์นะคะชื่อบัญชีก็คือครอบครัวข่าว3โครงการสร้างทางสร้างธรรมหมายเลขบัญชี 0143004737 ค่ะ
ธนาคารปิดวันหยุดไม่เป็นไรไปที่เคาน์เตอร์ได้
ค่ะ
ที่ในห้าง
ที่ตู้ ATM ก็ได้
ตัว ATM ก็สะดวกดีนะฮะก็เป็นโอกาสสำคัญนะฮะเป็นทางเดินโดยรอบองค์พระประธานที่พุทธมณฑลเนี่ย เพราะฉะนั้น นี่จะเป็นทางไปสู่พระศาสนา ก็คือประชาชนก็จะได้ไป
เวลาเดิน
ใช้บริเวณตรงนี้เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสนะครับ
ค่ะ
เชิญได้เลยนะครับ ช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อเรื่อง 7:21 น.เรื่องเล่าเช้านี้นะครับท่านผู้ชมครับเชิญท่านผู้ชมไปบริจาคโลหิตได้ในช่วงนี้นะครับ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยจัดกิจกรรมเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมทำบุญบริจาคโลหิตในโครงการ
บำเพ็ญบุญสร้างกุศลความดีบริจาคโลหิตเนื่องในวันอาสาฬหบูชาค่ะ
พิเศษสุดช่วงวันหยุดก็ 2-5 สิงหาคม
8:30 ถึงบ่าย 3:30 นะคะที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติตรงถนนอังรีดูนัง
ย้ำนะครับว่าท่านผู้อำนวยการคุณหมอสร้อยสะอางพิกุลสดท่านบอกมา ช่วงลองวีคเอนด์หรือวันหยุดยาวเนี่ยอุบัติเหตุ
ใช่แล้วเราต้องสำรองเลือดเยอะนะคะ
จากการเดินทาง ต้องสำรองเลือดเอาไว้นะครับ กลับมาว่ากันต่อเรื่องภาคใต้ครับท่านผู้ชมฮะก็ยังมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมฮะเกิดเหตุยิงชาวบ้านที่มายออีก2ศพ
ค่ะ
ท่านแรกเนี่ยนะฮะถูกยิงคุณฮามะดอมิอายุ64ปี
กำลังจะไปละหมาดค่ะระหว่างทางคนร้ายก็ใช้อาวุธปืนสั้นไม่ทราบขนาดซุ่มยิงนะคะเสียชีวิต
อีกรายหนึ่งในสวนยาง
ใช่คุณซาการียาสามะอายุ 28 ปีค่ะลูกซองเข้าไปที่หน้าอก1นัดนะคะสอบสวนทราบว่ากำลังจะไปรับจ้างตัดต้นยางคนร้ายก็ไม่ทราบว่ามาจากตรงไหนยังไงเนี่ยนะคะก็มาพูดคุยตกลงอะไรกันบางอย่างแล้วก็ใช้ปืนยิง
นี่ฮะ นี่เกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์เผาโรงเรียนที่มายอเช่นเดียวกันของปัตตานี
ค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ตอนเช้าเข้าไปตรวจละเอียดเนี่ยนะฮะนำเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปด้วย โรงเรียนบ้านกูวิงก็ปรากฏว่าเด็กๆกับผู้ปกครองมาดูกันเยอะเลยนะฮะ ความเสียหายซึ่งเป็นอาคารเรียน2ชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้อุปกรณ์การเรียนการสอนถูกไฟไหม้เสียหายไปทั้งหลัง เจ้าหน้าที่พบคราบน้ำมันเบนซินและเศษผ้าตกอยู่ในจุดเกิดเหตุก็ชัดเจนว่าวางเพลิง อาคารเรียนเนี่ยมี8ห้องเรียน
มีชั้นอนุบาลถึงชั้นป .4 นะคะนักเรียนเนี่ย170 คนที่เรียนที่อาคารนี้พยานเนี่ยบอกว่าตอนที่เกิดเหตุชาวบ้านกำลังจะไปละหมาดที่มัสยิดแล้วก็เห็นเพลิงไหม้บริเวณชั้นล่างของห้องเรียนเลยตะโกนเรียกชาวบ้านด้วยกันให้ช่วยกันดับไฟค่ะแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
ล่าสุดเนี่ยนะฮะในอำเภอของมายอเนี่ยคุณวิเชียรทันฮะ
นายอำเภอพิสารอาแวค่ะประชุมกับผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นะคะตอนนี้เบื้องต้นคือต้องจัดที่เรียนให้น้องๆนักเรียนเนี่ยสามารถเรียนได้ในวันที่โรงเรียนเปิดคือเอาเต็นท์มาวางก่อนชั่วคราวหาโต๊ะหาเก้าอี้แล้วก็ชาวบ้านตอนนี้ก็ซื้อไม้ซื้อสังกะสีมาทำเป็นหลังคาทำอาคารเรียนชั่วคราวกันก่อนนะคะ
เผาโรงเรียนฮะ แล้วเด็กๆก็ไม่มีที่เรียน ทำยังไงกัน นะครับขณะที่เหตุการณ์ตอนนี้เนี่ยเขาเฝ้าระวังเข้มข้นโดยเฉพาะที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ก็แปลว่าคงมีการข่าว
ค่ะ
นะฮะเพราะหาดใหญ่เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยก็เพิ่งจะเกิดเหตุระเบิดที่โรงแรมดีการ์เด้นท่านผู้ชมคงจะจำได้นะฮะ เมื่อวานนี้มีรายงานด้านความมั่นคงนะฮะว่ามีการเฝ้าจับตาประสานกองกำลังในพื้นที่ ติดตามความเคลื่อนไหวของ3แกนนำ RKK
ประกอบไปด้วยนายเสรีแวมามุนายลุสลันใบมะแล้วก็นายเจ๊มะวานินะคะเกี่ยวข้องกับการวางระเบิดโรงแรมลีการ์เด้นเมื่อ31มีนาคมที่ผ่านมานอกจาก3คนนี้แล้วยังจับตาแนวร่วมระดับปฏิบัติการอีก2คนด้วยนะคะ
นี่แหละฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ พื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษก็คือที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา การข่าวล่าสุดบอกนะฮะว่าเป้าหมาย อาจจะเปลี่ยนจากย่านธุรกิจการค้ามาเป็นส่วนราชการหรือไม่เพื่อจะข่มขวัญเจ้าหน้าที่ ช่วงที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือ10วันสุดท้ายของเดือนถือศีลอด นะครับ โดยที่เจ้าหน้าที่ถูกสั่งให้จับตารถคาร์บอมที่ถูกคาดว่า อาจจะเอามาใช้ประกอบระเบิดเนี่ยน้องไบร์ทฮะ
มี 5 คันด้วยกันค่ะ คันแรกกระบะมิตซูบิชิสีดำหมายเลขทะเบียนบใบไม้ฉอฉิง 2256 ทะเบียนยะลานะคะ คันที่ 2 กระบะโตโยต้าวีโก้สีเทาหมายเลขทะเบียนลอลิงยอยักษ์ 6602 กรุงเทพมหานคร คันที่ 3 โตโยต้าวีโก้สีบรอนทอง ทะเบียนผอพึ่งกอไก่ 7930 สงขลา คันที่ 4 อีซูซุสีน้ำเงินนะคะ ทะเบียนถอถุงลอลิง 8099 กรุงเทพมหานคร และคันสุดท้ายจะเป็นมิตซูบิชิสีแดงยังไม่ได้ระบุหมายเลขทะเบียนค่ะ
นี่แหละฮะ ผู้ว่าสงขลากฤษดาบุญวาทบอกนะครับว่าเรื่องข้อมูลรถยนต์ที่คนร้ายอาจจะเอาไปประกอบระเบิดเตรียมก่อเหตุเนี่ย สั่งการให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายในจังหวัดเปิดปฏิบัติการเพิ่มจุดตรวจและเฝ้าระวังยานพาหนะต้องสงสัยอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะการสกัดกั้นบริเวณเส้นทางรอยต่อระหว่างอำเภอ4แห่ง ก็คือจะนะเทพานาทวีและก็สะบ้าย้อย ไม่ให้เล็ดลอดเข้ามาที่หาดใหญ่ ขณะนี้เนี่ยนะตามข้อมูลแจ้งเตือนจากฝ่ายความมั่นคงท่านผู้ว่าบอกนะครับเราติดตามเบาะแสอย่างต่อเนื่อง เส้นทางสู่อำเภอหาดใหญ่ทุกจุดเพิ่มและเสริมด่านตรวจชนิดเอ็กซเรย์ยานพาหนะเป้าหมายอย่างละเอียดยิบ เพื่อป้องกันการเข้ามาก่อเหตุเนี่ยนะฮะ ขณะเดียวกันผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจจังหวัดสงขลา เป็นตำรวจซึ่งดูแลพื้นที่4อำเภอของสงขลาประสานกับด่านตรวจตามรอยต่อสำคัญ 24 ชั่วโมง โดยจัดชุดตรวจสอบพื้นที่เขตรอยต่อเส้นทางระหว่างอำเภอ4อำเภอของสงขลา โดยเฉพาะเทพากับสะบ้าย้อยซึ่งมีพื้นที่แนวเทือกเขาเชื่อมต่อกับอำเภอในจังหวัดยะลา ป้องกันไม่ให้ผู้หวังดีนั้นใช้เป็นเส้นทางในการเคลื่อนไหว ขณะที่ ผู้บังคับการตำรวจภูธรภาค 9
เมื่อวานก็เรียกประชุมหารือมาตรการความปลอดภัยเมืองหาดใหญ่นะคะแล้วก็คาดโทษเลยใช่ค่ะพลตำรวจตรีจักรทิพย์ชัยจินดานะคะเรียกผู้ประกอบการร้านทองร้านค้าด้วยต้องมาช่วยกันนะคะ
จากทิพย์ชัยจินดา
คือทางผู้บัญชาการเนี่ยย้ำกับผู้ประกอบการเลยว่ายานพาหนะต้องสงสัยนี่ต้องช่วยกันตรวจสอบโดยเฉพาะอีซูซุโตโยต้าแล้วก็เก๋งมิตซูบิชิคาดโทษเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายที่ตั้งด่านตรวจด้วยนะคะถ้าปล่อยให้รถต้องสงสัยหลุดลอดเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่ได้จะเรียกให้มาช่วยราชการที่กองบัญชาการทันที
นี่แหละฮะคือเจ้าหน้าที่เนี่ยตอนนี้ต้องเฝ้าระวังและทำงานหนักอย่างยิ่งนะครับหลังจากคาร์บอมที่สุไหงโกลกคงจะจำได้ของนราธิวาส
ค่ะ
มาระเบิดที่โรงแรม CS ที่ปัตตานี เพราะฉะนั้นที่ต้องระวังอย่างเข้มข้นนอกเหนือจาก2จังหวัดนี้ในเมืองสำคัญก็คือยะลา กับสงขลา ยะลาเนี่ยแจ้งเตือนจับตา16ป้ายทะเบียน ที่ถูกโจรกรรม หวั่นว่าคนร้ายเนี่ยจะเอาป้ายทะเบียนเอามาสวมในรถคาร์บอมเนี่ยน้องไบร์ท
ไล่ทั้ง16ป้ายเลยนะคะนี่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นที่หน้าจอเนี่ยแหละค่ะ
นั่นแหละฮะท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวเราพยายามจะไปเรียงขึ้นหน้าจอนะฮะแล้วก็ติดแบ่งกันดูเผื่อจะช่วยกันระแวดระวัง
ค่ะ
โดยศูนย์ปฏิบัติการจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยสั่งการให้ลูกโรงพักในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เฝ้าจับตา
เฝ้าจับตาแล้วก็ต้องตรวจสอบรถยนต์ที่มีการติดแผ่นป้ายทะเบียนทั้ง16แผ่นป้ายที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยค่ะคือกลุ่มผู้ก่อเหตุความไม่สงบเนี่ยอาจจะสวมรอยนำป้ายเนี้ยไปใช้กับรถยนต์ที่ถูกโจรกรรมไปแล้วก็ตอนนี้ถือว่า16คันนี้เป็นรถยนต์เป้าหมายที่มีการแจ้งเตือนไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะถ้าคุณผู้ชมพบเห็นป้ายทะเบียนเหล่านี้หรือว่าป้ายทะเบียนที่มีลักษณะถูกดัดแปลงตัวเลขตัวอักษรต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เลยจะได้ไปตรวจสอบนะคะ
นี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูข้างจอต่อไปนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยนะ ในมุมเรื่องเคอร์ฟิว ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อวานนี้พลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภารองนายกรัฐมนตรีบอกนะฮะว่าการเคอร์ฟิวในบางจุดในภาคใต้ตอนล่าง ถ้าทำก็จะทำเป็นจุดๆบางเส้นทางที่สัญจร ซึ่งบางจุดบางเส้นทางเท่านั้นที่จะกระทบ จะไม่ปิดเต็มพื้นที่ เพื่อไม่ให้เกิดความวิตกกังวลของประชาชนและไม่ก่อให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจ ดูจะสอดคล้องกับแม่ทัพภาคที่4เนี่ยน้องไบร์ทฮะ
ค่ะ
ท่านแม่ทัพยืนยันว่าไม่ถึงขั้นประกาศเคอร์ฟิว
พลโทอุดมชัยธรรมสาโรรัตน์แม่ทัพภาคที่4นะคะบอกว่าเรื่องการประกาศเคอร์ฟิวเนี่ยเชื่อว่าตอนนี้ยังไม่จำเป็นแต่ว่ากอรมนภาค4ส่วนหน้าเนี่ยอาจจะเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบเป้าหมายตรวจสอบสถานที่แล้วก็การควบคุมพื้นที่นะคะ
นี่แหละฮะ ส่วนมุมการเมืองนะครับเมื่อวานนี้ผู้นำฝ่ายค้านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็พูดถึงกรณีร้อยตำรวจเอกเฉลิมไประบุเรื่องของเหตุการณ์3จังหวัด เกิดจากการกระทำของคนซนหรือบางทีก็คนดี เป็นคนกระทำและก็อาจจะมีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อต้องการจะล้มรัฐบาล คุณอภิสิทธิ์เนี่ยบอกว่า
ไม่แน่ใจว่าคนที่คุณเฉลิมบอกว่าเป็นคนดีเนี่ยจะมองว่าเป็นคนดีได้หรือไม่แต่ขอยืนยันว่าใครก็ตามที่มาทำในรูปแบบนี้เนี่ยไม่ใช่คนดีแน่นอนเพราะว่ามาใช้วิธีการก่อการร้ายก่อการรุนแรงก่อความไม่สงบเพราะฉะนั้นอย่าทำให้เกิดความสับสนคุณอภิสิทธิ์บอกด้วยนะคะว่าแปลกที่ว่ามีการหยิบยกประเด็นเรื่องการเมืองขึ้นมา
นี่แหละฮะ
เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะ
แล้วก็ยังย้ำประเด็นสำคัญก็คือว่าโครงสร้างทางกฎหมายเรื่องสบตเนี่ยออกมา แต่ขณะนี้เนี่ยปรากฏว่ามีการไปตั้งองค์กรหรือหน่วยงานขึ้นมาคล้ายๆกับซ้ำซ้อนอะไรอย่างนั้นเนี่ยนะฮะ และคุณอภิสิทธิ์ก็ยังระบุถึงขนาดเนี่ยน้องไบร์ทฮะ
บอกว่าได้รับการยืนยันจากคนที่อยู่ต่างประเทศว่าพันตำรวจโททักษิณพยายามที่จะเข้ามาแก้ปัญหาเรื่องนี้โดยไปอาศัยกลไก